รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุตั้งแต่ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
มิสไทยแลนด์เวิลด์ประจำปี 2014 ได้แก่
I am beautiful in every single way.
จำได้ไหมครับตอนนั้นฝันของเมญ่าคืออะไร
ฝันว่าอยากจะเป็นนางงามค่ะ แต่ว่ารูปร่างหน้าตาของเราแล้วก็สีผิวเนี่ยดูค่อนข้างที่จะยากที่จะเป็นไปได้
Yes, words can bring me down. Oh no.
แล้วคนก็มักจะล้อว่า
ดำ ดำตะเป็ด
พอส่องเป็นกระจกเนี่ยแล้วเราเห็นตัวเอง อย่างที่เขาพูดไหมครับ
ถ้าเรามองตัวเองเรารู้สึกว่าเราสวยค่ะ
เวลาเขาบอกว่าเมญ่าจะดูมั่นใจเกินไป
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างกับประโยค
ไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนเราได้แล้ว ต่อให้เป็น whitening 10 กระปุกก็ทำอะไรไม่ได้กับหนูแล้ว
Ooh, yeah.
แขกของเกิดมาคุยในคืนนี้ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ก็ว่าได้ครับคุณผู้ชม เพราะตั้งแต่มีการประกวดนางงามในบ้านเราไม่เคยมีนางงามคนไหนที่พิชิตมงกุฎและมีผิวสีเป็นสีแทน จนทำให้หลายคนรู้สึกว่าอยากจะรู้จักตัวเธอมากยิ่งขึ้น และรู้สึกว่านี่แหละคือตัวแทนของคนไทยที่จะไปประกวดบนเวทีระดับโลกที่หลายๆคนรอคอย แขกรับเชิญของเราในคืนนี้คือเมญ่า มิสไทยแลนด์เวิลด์ปี 2014 ครับ
There's a hero. If you look inside your heart, you don't have to be afraid of what you are.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห เมญ่า สูงมาก
ขอบคุณค่ะ
ตัวจริงนี่สูงสุดๆเลยสูงกี่เซนครับเนี่ย
176 ค่ะ
176
ใช่ค่ะ
โอ้โห สูงจริงๆ เชิญนั่งครับ
ขอบคุณค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีด้วยครั้งหนึ่ง
ขอบคุณมากค่ะ
กับตำแหน่ง Miss Thailand World ตอนนี้เท่าที่ทราบนี่มียอด follower เพิ่มขึ้นมากแล้วตั้งแต่วันที่รับตำแหน่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านี้เท่าไหร่นะครับ
ประมาณ 5,400 ค่ะ
ใน Instagram
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ
23,000 24,000แล้วค่ะ
หายตื่นเต้นแล้วเนี่ย
หายแล้วค่ะ
ตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้เนี่ยนะฮะได้มีโอกาสนอนกับมงกุฎบ้าง
ก็นอนด้วยกันค่ะ ใส่กล่องแล้วก็นอนกอด
อยู่ข้างๆเตียงเลย
<laughs> ใช่
เหมือนตุ๊กตาหัวเตียง
ใช่ค่ะ
นอกจากที่ ความฝันที่อยากจะสวมมงกุฎมิสไทยแลนด์เวิลด์ละมันมีอีกอย่างหนึ่งที่อยากทำมากคือออกรายการ
ใช่ค่ะ <laughs> วันนี้เกิดมาคุยค่ะ
ทีมงานเพิ่งบอกพี่เมื่อตะกี้
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
นี่เอง มันยังไงไหนลองเล่าให้ฟังสิ
อย่างที่ทุกคนทราบก็คือรายการนี้ค่อนข้างจะมีคนที่มีชื่อเสียงหรือดังมากๆมาออกแล้วคือหนูก็ไม่รู้ว่าพอพี่ทาง PR เขาบอกว่าเนี่ยหนูจะได้มาออกรายการหนูก็ จริงเหรอ เหมือนความฝันนะคะรู้สึกทำไมมันรวดเร็วขนาดนี้หนูเพียงแค่ข้ามคืนหนูก็แบบเปลี่ยนไปเลยอะค่ะ
ครับ คือตอนนี้รับได้กับความดังแล้วใช่ไหมฮะคือเราปรับตัวได้แล้วใช่ไหม
ปรับตัวได้แล้วค่ะตอนแรกไม่ค่อยทันค่ะปรับตัวไม่ค่อยทันเพราะว่าเหมือนกับรับมงกุฎวันนี้แล้วพรุ่งนี้คือเราก็ไปเดินห้างไปดูของอะไรเงี้ยค่ะเสร็จแล้วก็มีคนมาทักมาขอถ่ายรูปขณะหนูเดินเรียกแท็กซี่ค่ะ
ครับ ครับ
เขาจอดรถตรงนั้นนะคะกลางถนนแล้วก็แบบว่าขอถ่ายรูปนะคะเมญ่าใช่ไหมคะแล้วคือรถข้างหลังก็เต็มเลยค่ะจอดติดอะค่ะ
ครับ ตั้งแต่วันที่ได้รับตำแหน่งหลังจากนั้นวันสองวันนี้ก็คือเดินสาย
ใช่ค่ะ
แน่นอนก็คือทุกคนเข้ามาทักเรา มันรู้สึกได้เลยว่าชีวิตเปลี่ยนจากหน้ามือไปหลังมือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คนทักเรื่อง สีผิวเยอะไหม
ส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าตัวจริงสวยกว่าในทีวี หนูก็เขินขอบคุณค่ะอะไรเงี้ยค่ะแต่ส่วนใหญ่เขาค่อนข้างจะภูมิใจแทนหนูอะค่ะบางคนก็บอกเฮ้ยสีเดียวกันเลยขอถ่ายรูปหน่อยอะไรอย่างงี้เพราะว่าเหมือนกับว่าเมื่อก่อนคือความเป็นนางงามค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ยากสำหรับคนทั่วไปที่จะฝันที่จะเป็นแต่เหมือนกับเมญ่าทำให้ฝันเนี้ยทุกคนสามารถคว้าได้ทุกคนสามารถเป็นได้มากกว่าค่ะ
ครับ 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 ขอพูดถึงอดีตหน่อยดีกว่า
ได้ค่ะ
ตั้งแต่สมัยเรายังเด็กเลยย้อนกลับไปเลยตั้งแต่อายุประมาณสัก12แล้วกัน จำได้ไหมครับตอนนั้นฝันของเมญ่าคืออะไร
จริงๆแล้วฝันว่าอยากจะเป็นนางงามค่ะแต่ว่าด้วยความที่รูปร่างหน้าตาของเราแล้วก็สีผิวเนี่ยดูค่อนข้างที่จะยากที่จะเป็นไปได้ หนูก็เลยโอเคไม่เป็นไรแต่ว่าฝึกอย่างนี้ตั้งแต่เด็กเลยนะคะ
โบกมือได้เหรอ
ฝึกอย่างนี้ค่ะฝึกตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
ตอนไหนครับ
ก็แอบอยู่คนเดียวอยู่ในห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบมองกระจกแล้วก็
<laughs> น่ารัก
อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเหมือนกับฝันที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้แล้วไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้ก็เลยเปลี่ยน
ทำไมไม่กล้าคิดว่าจะเป็นนางงาม
เพราะว่าหนูคิดว่าตัวหนูไม่สวยค่ะ แล้วก็ผิวแบบนี้ด้วยคนไทยคงไม่มีและอีกอย่างหนึ่งไม่เคยเห็นเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะเป็นเพราะคนไทยบอกว่าเราไม่สวยหรือเราคิดว่าเราไม่สวยหรือเขาบอกว่าเราไม่สวยเราเลยคิดว่าเราไม่สวย
ใช่เพราะเหมือนกับว่า ก็ทั้งสองอย่างค่ะ พอได้ยินว่า ดำไม่เห็นสวยเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าอ๋อเราไม่สวยนะเราก็ต้องเตรียมตัวนะ เราก็ไม่คาดไม่อยากจะคิดเกินสิ่งที่เป็นไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนี้ตอนเด็กๆเนี่ยเคยมีแอบร้องไห้หรือว่าเศร้าใจว่าเอ๊ะเขาว่าเราว่าเราเหมือนกับขี้เหร่แบบนี้ไหม
มีค่ะ มีค่ะ ใช่ใช่ค่ะมีค่ะแอบร้องไห้คนเดียวส่วนใหญ่จะไม่ค่อยอ่อนแอต่อหน้าคนอื่นค่ะ
ส่วนใหญ่เขาจะว่าว่ายังไงไหม
ก็แบบดำดำ .com มีเพื่อนเรียกเขียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ว่าเหมือนอีกอย่างนึงก็คือดำตับเป็ดก็มีใช่
แต่สังเกตว่าถ้าเกิดเราอยู่เมืองนอกเนี่ยจะเป็นคนละแบบเลย
ใช่ค่ะ
เขาจะรู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์มาก เซ็กซี่แล้วก็มีแรงดึงดูดอ่ะคุณ
ใช่ค่ะ
รู้ใช่ไหม
รู้ค่ะตั้งแต่ย้ายมาอยู่มหาลัย International ก็รู้สึกว่า กลายเป็นแบบป๊อปมากเพื่อนอยากมีสีผิวเหมือนหนูมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แปลกนะ ทุกคน เรียกว่าชาวต่างชาติหลายประเทศอยากมีผิวสีแบบคนไทยแต่เราเองกลับอยากจะมีผิวสีแบบ
ค่ะ ใช่ค่ะ อยากสีขาวเหมือนเขา
งั้นภูมิใจในสีผิวของตัวเอง
ค่ะ
แต่ตอนเด็กๆแสดงว่าต้องผ่านมาเยอะมากใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นานขนาดไหนกว่าเราจะยอมรับตัวเองและ
ก็จนถึงม.6 อะค่ะเพราะหนูก็อยู่โรงเรียน ไทยมาตั้งแต่เด็กจนถึงม.6 แต่เพิ่งมาเปลี่ยนตอนมหาลัยก็ 3 ปีที่เปลี่ยนชีวิตตัวเองที่รู้สึกว่าภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองมีมากแล้วไม่คิดที่จะแบบเปลี่ยนเลย
ครับ ครับ